เลย เพราะว่าอย่างที่คุณมัธิดาบอกว่าชาวสวนมีการผันตัวมาปลูกมะม่วงกันแล้ว
ค่ะ
ชาวนาเขาก็มีแนวคิดที่จะผันตัวเพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์ หันมาเลี้ยงสัตว์ครับ
อืม
เลี้ยงน้องแพะนั่นเอง ซึ่งน้องแพะเนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ป้อนตลาดสำหรับกลุ่มที่ชื่นชอบการเลี้ยงแพะอยู่แล้วด้วย
แล้วก็ทำรายได้ได้ดีเลยน
ดีมากๆ
ี่ถ้ามีพื้นที่ว่างกำลังจะไปหาแล้วนะเลี้ยงแพะดีกว่าเลี้ยงแพะด้วย
น่าจะต้องมีบ้านสักประมาณเท่าไหร่ดีฮะ1 ไร่น่าจะยังอยู่
ไปดูตัวอย่างกัน <chuckles>
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
ค่ะ
ชาวนาบ้านป่านะครับ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีการตัดใจเลิกทำอาชีพชาวนานะครับ เพราะว่าไม่คุ้มในเรื่องของการลงทุน หันมาสร้างฟาร์มเลี้ยงแพะเพื่อขายลูกแพะให้กับกลุ่มผู้ชื่นชอบการเลี้ยงแพะ ซึ่งลงทุนไม่มากแล้วก็เลี้ยงไม่ยาก แล้วก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับกลุ่มเกษตรกรบ้านป่าครับจำนวนกว่า 10 รายเขามีการรวมกลุ่มกันหันมาปลูกสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับที่โดดเด่นกว่าใครนั่นคือการเลี้ยงแพะแล้วก็ขายลูกแพะให้กับผู้ที่นิยมเลี้ยงแล้วก็ชื่นชอบโดยทางด้านของนายเยี่ยมครับตาเห็นอายุ 69 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านป่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเขาเป็นหนึ่งในเกษตรกรครับที่มีอาชีพปลูกข้าวก็เป็นชาวนาเนี่ยการทำนาเนี่ย
อืม ค่ะ
ยาวนานกว่า 40 ปีนะครับแล้วก็ต้องพลิกผืนนามาเป็นเจ้าของฟาร์มแพะปัจจุบันนี้ครับหันมาเลี้ยงแพะสายพันธุ์บรอนะครับกับลูกผสมเริ่มต้นจากการสร้างคอกโรงเรือนให้กับแพะแล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เลี้ยงง่ายโตเร็วเข้ามาเลี้ยงเพียง
โอ้โฮ ค่ะ
10 ตัวเท่านั้นโดยพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์เนี่ยมีทั้งหมด
อืม
5 คู่นะครับคุณผู้ชมโดยเริ่มลงทุนครั้งแรกในการเปลี่ยนอาชีพจำนวนอยู่ที่ 150,000 บาทคุณมัธิดา
ถือว่าชื่นชมนะ
คือไม่เยอะต้นทุนไม่เยอะนะฮะ
เขาทำนามาตั้ง40ปีอะคุณแล้วก็ปรับเปลี่ยนคงแบบว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยแล้วก็การทำอาชีพที่หลากหลายถือว่าเป็นทางเลือกและทางออกที่ดีในยุคปัจจุบันนะคะพอเราเจอปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะเราปรับตัวได้ก่อนเราก็จะอยู่รอดก่อน
ครับ นี่แหละคือมนุษย์
เนาะมนุษย์เนาะจริงๆ
ที่จริงมนุษย์เนี่ยเขาต้องมีการปรับตัวกันอยู่ตลอดเวลาให้เข้ากับสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
150,000 เนี่ยก็เป็นการสร้างโรงเรือน
150,000 เริ่มต้นแล้ว สร้างโรงเรือนขึ้นมาเนาะแล้วเขาก็ซื้อเหมาเลยค่ะซื้อเหมาคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะมาจากฟาร์มอื่นรวมทั้งหมด20ตัวถึงปัจจุบันใช้เวลา7เดือนผ่านไปได้ลูกรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะเพิ่มเติมขึ้นมาปัจจุบันมีแพะอยู่ในฟาร์ม ถึง50ตัว
โอ้โห
โอ้โห7 เดือนเองนะคุณไม่รว
เพิ่มเยอะมาก
มที่ขายลูกแพะออกไปแล้วบางส่วนก็มีเหมือนกัน
ครับผม
โดยแพะที่เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนะคะให้อาหาร2เวลาค่ะช่วงสายของทุกวันก็จะให้แพะได้กินหญ้าหวานนะคะที่เขาปลูกไว้เองเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ใบกระถินค่ะโอ้กินไม่ยากด้วยเนาะคุณเนาะกินใบกระถินน่ะ
ครับผมกินง่าย
<chuckles> แล้วก็ช่วงเที่ยงก็จะปล่อยออกไปหากินตามธรรมชาติช่วงเย็นก็ให้อาหารอีกรอบหนึ่งเป็นรำอ่อนๆผสมกับหยวกกล้วย
ครับ
ซึ่งอาหารเหล่านี้ถือว่าเป็นอาหารที่มีโภชนาการสูงนะคะจะทำให้แพะเนี่ยแข็งแรงปลอดโรค
ครับ
แล้วก็มีลูกดกเชื่อแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกดูสิคะ 7 เดือนผ่านไปจาก 20 ตัวเป็น 50 ตัวไม่รวมที่ขายอีกนะคะ แพะเขาจะตั้งท้องค่ะ เพียงเดือนกว่าๆก็จะทยอยออกลูกครั้งละ 2-3 ตัวเลยค่ะ คุณภูผา
ใช่แล้วครับ โดยเมื่อออกลูกมาก็จะทำการคัดดูนะครับจากรูปทรงและก็สีโดยจะมีการทยอยขายลูกเป็นเพศผู้เนี่ยอายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปกิโลกรัมละ 120 บาทนะครับส่วนเพศเมียก็จะคัดลักษณะของแพะที่มีรูปทรงดีนะครับสีสวยไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อโดยแพะเนี่ยตั้งแต่อายุ 1 เดือนไปแล้วก็จะมีน้ำหนักตัวมากนะครับจำหน่ายออกก็จะได้ราคาตัวละประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อตัว โดยจะมีพ่อค้าเนี่ยเดินทางมาในทุกๆ 2 เดือนนะครับเพื่อตระเวนซื้อลูกแพะนำไปเลี้ยงต่อ เฉลี่ยการขายลูกแพะในแต่ละรอบนะครับก็จะมีรายได้ต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทโอ้โหตัวเลขสูงมากๆนะครับ
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็มูลแพะเนี่ยเขาก็มีรายได้ด้วยยังสามารถขายได้นะครับราคากระสอบละ 30 บาท จะมีผู้มารับซื้อถึงหน้าฟาร์มเลยทุกๆเดือน ซึ่งจะถือว่าอาชีพเลี้ยงแพะเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำเลย แล้วก็ยังถือเป็นอาชีพที่ยั่งยืนไม่ยุ่งยาก
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยมีคนนิยมหันมาเลี้ยงแพะกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
โอ้โฮเป็นยังไงล่ะ อย่างที่บอกเห็นไหมบอกแล้วว่าไปเลี้ยงแพะกันเถอะชวนแล้ว <chuckles> จริงๆนะรายได้ดีเลย
อืม ครับ จริงๆ 150,000 บาทคุณ
แล้วเขาก็ดูอาหารเนี่ยนะคะไม่ต้องไปซื้ออาหาร คือถ้าเราเลี้ยงสัตว์ตัวไหนเนี่ยแล้วเรายังต้องไปซื้ออาหารน่ะ
ครับ
อันนี้คือลำบากแหละ มันจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ครับ
แต่อันนี้คือปลูกต้นกล้วยปลูกหญ้าหวานปลูกกระถินเนี่ยคุณมันปลูกง่ายๆเลยนะ
กฐินริมรั้วนะครับขึ้น้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยแล้วต้องบอกว่าลูกแพะของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นผมเองเนี่ย
โอ เป็นอาหารที่ดี ค่ะ
ผมก็จะไปเจอตามงานนะคุณเคยไหมงานกาชาดเอานมไปเลี้ยงแพะ
ค่ะ อ๋ อ ใช่เอานมไปเลี้ยงแพะหารายได้ได้อีก
บางทีนมขายได้ด้วยนะนมแพะนะครับแล้วก็มีโภชนาการมากๆด้วย
นั่นไง ค่ะนะคะอ้าวอีกหนึ่งอาชีพเป็นการชื่นชมพี่น้องเกษตรกรกันจริงๆวันนี้สำหรับการให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ